รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ขั้นตอนเราทำอะไรบ้างครับแม่
เอานวดเลย
นวด
จ้ะ <laughs> นวดแป้งจ้ะนวดแป้งไม่ใช่นวดแม่
อ๋อนวดแป้งโอ้โห วัตถุดิบดีแบบนี้เนี่ยผมว่าน่าจะอร่อยแน่เลยอะ
คลับอร่อยสัปดาห์นี้เราพาคุณผู้ชมมาปักหมุดจุดอร่อยกันที่จังหวัดนครราชสีมาครับ ที่นี่นอกจากจะเต็มไปด้วยความสวยงามของธรรมชาติแล้ว อาหารของที่นี่ก็นับว่าเด็ดไม่แพ้ที่ไหนเลยครับ
พ่อแม่ทำก็นำทำก็เลยทำกับพ่อแม่
ครับคือเกิดมาก็เห็นแล้ว
และวันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับอาหารที่หากใครผ่านมาแล้วไม่ได้ลิ้มลอง ถือว่าพลาดมากๆ นั่นก็คือขนมจีนบ้านประโดกครับ
แน่นๆ อืม ขอต้อนรับคนชอบกินทุกคนนะครับเข้าสู่รายการคลับอร่อยชุมชนของคนชอบกินนะครับร้านไหนเด็ดร้านไหนดังเราจะพาทุกคนนะครับไปปักหมุดจุดอร่อยกันนะครับผมและวันนี้ครับเราอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมานั่นเองนะครับเพราะว่าจังหวัดนี้นะครับเขาบอกว่ามีของกินอร่อยเยอะมากเลยนะครับผมและก็ร้านนี้ก็เช่นกันนะครับแต่แอบใบ้ให้นิดนึงครับว่าร้านนี้เป็นร้านที่มีเส้นที่เป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดนี้เลยก็ว่าได้นะครับเขาเรียกว่าเส้นประโดกครับเราอยู่ที่หน้าร้านกันแล้วครับไปคุยกับพี่เขาเลยดีกว่าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับโอ้โหแม่
<chuckles>
ผมชื่อนนท์นะครับ
ค่ะ
ผมขออนุญาตแล้วผมได้ยินมาว่าร้านนี้ขนมจีนเด็ดมาก
ค่ะใช่ค่ะค่ะ
จริงหรือเปล่าครับ
จริงค่ะ
จริงค่ะ <chuckles>
จริงเหรอครับร้านนี้ชื่อร้านอะไรอะครับ
ร้านครูแขกค่ะ
ขนมจีนครูแขกค่ะ
ขนมจีนครูแขก
ใช่ค่ะ
โอ้ยตื่นเต้นอ่ะคือเอาจริงผมแค่มายืนอยู่ตรงนี้ผมรู้สึกว่าหอมมากเลยครับช่วยแนะนำนิดนึงได้ไหมครับเปิดมานานยังอะครับ
เปิดมายี่สิบห้าปีได้ค่ะ
ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้าปี
ค่ะ
แนะนำขนมจีนหน่อยได้ไหมครับเป็นยังไงบ้างเอ่ย
น้ำยาจะมีสี่อย่างนะคะ น้ำยาแกงไก่ อันนี้คือทางนี้ก็ลูกค้า request เยอะเหมือนกันค่ะอร่อย
อันนี้คือถือว่าเป็นอีกหนึ่งเมนูยอดฮิต
ใช่ยอดฮิตค่ะ แล้วก็อันนี้
ครับ
อันนี้จะมีเติมเรื่อยๆนะคะ
ครับ
ปลากะทิอันนี้จะคือเมนูหลักที่นี่เลย คืออร่อยมากลูกค้าติดใจมากค่ะอันนี้ค่ะปลากะทิ
ครับผมปลากะทินี่ใช้ปลาอะไรอะครับ
ใช้ปลาดุกค่ะเนื้อมันจะฟู
ปลาดุก
รสชาติมันจะเข้มกว่าปลาช่อน
ครับ
ค่ะอร่อยแล้วเนื้อมันจะฟูกว่าเนี่ยมันจะเข้มข้นรับรองแต่ไม่คาวนะคะเพราะเรามีเคล็ดลับในการทำไม่ให้มันคาวได้
อ่า ครับ โอเค
อันนี้คือน้ำยาหวานหรือหรือเรียกทางภาคกลางว่าน้ำยาน้ำพริก
น้ำพริก
มันจะเป็นรสเปรี้ยวๆหวานๆเค็มๆนิดๆแต่ไม่มีไม่มีความเผ็ดนะคะเป็นเจได้อาหารเจได้สำหรับคนไม่ทานเนื้อสัตว์อะไรเงี้ยทานได้ค่ะ
ครับ อุ้ย ครับ ครับ อ่าโอเคทีเนี้ยผมได้ยินมาว่าถ้าขนมจีนก็ต้องบ้านประโดก
ค่ะอันนี้ ใช่
เราเห็นน้ำยาแล้วผมเอาทั้งสี่อันเลยนะครับ
ได้ค่ะจะจัดให้
แล้วขนมจีนล่ะครับมันมีความพิเศษยังไงอะครับ
อ่ามันเป็นแป้งหมักของที่นี่นะคะมันเป็นพื้นเพที่นี่เลยมันจะมีความเหนียวนุ่มเส้นอาจจะไม่ขาวอะไรค่ะเพราะว่าไม่ได้ใส่สารอะไรเลยฟอกสีอะไรเลยเป็นธรรมชาติมากหมักหมักแบบที่ธรรมชาติ
ครับ อือฮึ
มาประมาณห้าหกสิบปีแล้วค่ะเส้นแบบเนี้ย
หมักมาห้าหกสิบปีแล้วครับมาเสิร์ฟวันนี้
ทำมา ไม่ค่ะทำมาทำมาทำมา <laughs> คือใช่ใช่ค่ะแบบว่า
เราเล่นเราเล่นมี สูตรเนี่ยกว่าห้าสิบหกสิบปีโอ้ยเหรอฮะ
สูตรมาใช่คนทำเนี่ยตอนนี้ตั้งแต่สาวยันตอนนี้เจ็ดเจ็ดสิบปีแล้วก็ยังทำอยู่
งั้นเดี๋ยวเราตักตักตักแล้วเราไปนั่งคุยกันนะครับ
ได้ได้ค่ะ
โอ้โห อาหารเต็มโต๊ะเลยครับทุกคนน่าทานมากๆเลยและตอนนี้นะครับเราอยู่กับครูแขกนะครับเจ้าของร้านนะครับครูแขกครับสวัสดีครับ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวให้คุณครูช่วยแนะนำเมนูอาหารของร้านคุณครูหน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ครับ
อันนี้จะเป็นน้ำยาปลาปลากะทิหรือเรียกอย่างหนึ่งว่าน้ำยาประโดกค่ะ
น้ำยาประโดกอันนี้คือ signature เลย
ใช่ค่ะและอันนี้น้ำยาป่าน้ำยาป่าคือไม่ได้ใส่กะทิค่ะ
คือเป็นสูตรใกล้กันแต่ว่าไม่ได้ใส่กะทิ
ใช่ค่ะ
ครับ
อันนี้น้ำยาไก่ค่ะ
ข้นมากเลยอ่ะคุณครูส่วนตรงนี้ก็จะเป็นไก่ทอดส้มตำ
ค่ะ ค่ะ
ที่ขาดไม่ได้เลยของคนโคราชนะครับ
ค่ะ
อก เป็นเลือด
ค่ะ
เป็นน่อง
ค่ะ
แล้วก็
เป็น
ตีน
ตีนเคยกินไหมตีนอ่ะ
เคยกินครับ เออเยอะด้วยครับสมัยตอนวัยรุ่นครับแต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยถนัดแล้วครับ
<laughs>
วิ่งยับเลยครับคุณครูคุณ ผมขออนุญาตทานเลยได้ไหมฮึบอันนี้ให้คุณครูก่อนครับ อ่า ดูมีมารยาททีนี้เราก็กินเต็มที่ได้ตามสบาย อึ๊บ งั้นไหนๆเรามาที่ร้านนี้นะครับจุดเด่นคือขนมจีนผมขออนุญาตเป็นขนมจีนเปล่าๆก่อนละกัน
ค่ะ ค่ะ เส้นจะออกหวานนิดนึง
อืมเหนียวนุ่ม
ใช่
แต่ว่ามันจะมีกลิ่นของของหมักนิดหน่อยใช่ไหมครับ
ของของ ใช่ค่ะ ใช่
อืมถ้าเกิดว่ากินกับน้ำเอ่อน้ำยาเนี่ยผมว่าน่าจะเด็ดมากทีนี้ผมขออนุญาตลองเลยนะ
ใช่
นี่เลยครับ น้ำยากะทินะครับ เป็นปลาดุกใช่ไหมครับคุณครู อดใจไม่ไหวคุณผู้ชมครับ ผมไม่ได้ยั่วนะครับ ผมไม่ได้ยั่วเลยนะครับแต่ผมกินแล้วนะครับ อืม อร่อยอ่ะคุณครูกลมกล่อมเส้นเหนียวนุ่มอร่อย ขออนุญาตครับตีมือครับคุณครูครับ โอ้ บ้าไปแล้วผมว่าอันเนี้ย ต้องสั่งเกินหนึ่งแน่เลยใครมานะครับน้ำยาป่าครับน้ำยาป่า
จะออกเผ็ดนิดนึง
อุ้ย ชิมครับ แน่นๆ คนคลัก ชิมครับ หืม เปรี้ยวเผ็ดนำแต่กลมกล่อมด้วยความมันมันนัวไปหมดเลยอะโคตรอร่อยเลยอะพูดจริง คุณครูครับสุดๆไปเลยนะครับทุกคนครับผมขออนุญาตจัดการอาหารตรงหน้าผมก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าครับผมจะพาทุกคนไปตามหาเรื่องราวของเส้นประโดกกันต่อนะครับขออนุญาตทานก่อนนะครับ ลุยครับ แม่ทำขนมจีนมานานแค่ไหนแล้วครับ
เจ็ดสิบกว่าปีเถอะปะ
เจ็ดสิบกว่าปี
ใช่
แม่อายุเท่าไหร่เนี่ย
เจ็ดสิบสี่
เจ็ดสิบสี่
อ่า
แม่สอนผมหน่อยสิ
เอาสิคะถอดนาฬิกาเลยค่ะ
ไป ถอดนาฬิกา
ค่ะ
อืม
น้ำด่างอิชิตัน ดื่มได้ประโยชน์ทุกวัน
จากเมนูสุดพิเศษที่เราได้สัมผัสความอร่อยกันไปแล้วครับ
อืม
ตอนนี้ก็ได้เวลาที่ผมจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับเส้นขนมจีนของที่นี่ให้มากยิ่งขึ้น ซึ่งถ้าจะทำความรู้จักกับเส้นประโดก เราก็ต้องมาที่บ้านประโดก ที่ที่เป็นต้นกำเนิดของความอร่อยในครั้งนี้ครับ
คุณผู้ชมครับวิธีการที่เราจะตามหาเส้นขนมจีนบ้านประโดกนะครับง่ายที่สุดเลยครับเราก็ต้องมาที่บ้านประโดกสิครับทุกคนครับตอนนี้เราอยู่ที่หมู่บ้านเรียบร้อยแล้วนะครับมีนัดกับกำนันโชคครับกำนันโชคจะมาให้ความรู้กับเรานะครับอยู่พอดีเลยกำนันสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กำนันครับทำไมขนมจีนต้องมาที่บ้านประโดกครับ
เพราะว่าขนมจีนบ้านประโดกเนี่ย เป็นต้นกำเนิดที่มีชื่อเสียงเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นซึ่ง ปู่ย่าตายายถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น
ครับ
เส้นขนมจีนที่นี่จะเป็นแป้งหมักสูตรโบราณ
ครับ
คือกระบวนการผลิตทั้งหมดเราคัดวัตถุดิบโดยเราคัดสรรเอง ทำตั้งแต่เริ่มกระบวนการหนึ่งสองสามสี่
ครับวันนี้ไหนๆเรามาทั้งทีกำนันบอกว่ากำนันจะให้เราได้ดูวิธีการทำขนมจีนตั้งแต่เริ่มต้นแบบโบราณด้วยใช่ไหม
ครับ
กำนันพาผมไปทัวร์หน่อยได้ไหม
ไปได้เชิญ
ครับ ยังไงดีครับ โอเคครับ
ทางนี้ก็ทางนี้
โอ้โห นี่อะไรครับเนี่ยกำนัน
อ๋อมะม่วงมะม่วงปลูกไว้โชว์
มะม่วงหรืออาวุธสงครามครับเนี่ยมันเลอะเลยดูดูหน้าผมเลย โอ้โห ไปขนมจีนดีกว่าครับแม่แม่อยู่ตรงนั้นเลยแม่สวัสดีครับ เอ้ยโอ้ลมลื่นมากครับ นี่แม่แม่อยู่กันเต็มเลยแม่ครับผมขอถามประสบการณ์การทำงานของแม่หน่อยครับ แม่ทำขนมจีนมานานแค่ไหนแล้วครับ
ตั้งแต่น้อยๆเลยลูก
ก็ประมาณสักห้าปีที่แล้ว
โอ้ย
จ้าจ้า
สามสิบ เจ็ดสิบกว่าปีเถอะปะ
เจ็ดสิบกว่าปี
ใช่
ทำมาแล้วเจ็ดสิบกว่าปีแม่อายุเท่าไหร่เนี่ย
ใช่ เจ็ดสิบสี่
เจ็ดสิบสี่
อ่า
แล้วแม่ดำทำมานานแค่ไหนแล้วจ๊ะ
แม่ดำก็ออกจากโรงเรียนแล้วค่ะป สี่ ค่ะ
ครับตั้งแต่ป สี่
จ้าตั้งแต่ป สี่ ค่ะ
โอ้โหยังยังดูแสดงว่าไม่นานมากเพราะว่ายังดูเด็กอยู่เลยนะครับแม่
<laughs>
<laughs> อ่ะโอเคครับวันนี้เราจะมาลองทำขนมจีนกันแบบโบราณใช่ไหมแม่
ค่ะ
สมัยก่อนตั้งแต่แม่เกิดมาเห็นมาทำแบบนี้เลย
ค่ะ
แม่สอนผมหน่อยสิ
เอาสิคะถอดนาฬิกาเลยค่ะ
ได้ ถอดนาฬิกา
ค่ะเดี๋ยวเพื่อน
อ๋อโอเคครับโอ้โหเป็นห่วงซะด้วยได้ครับ
เอานวดเลยจ้ะ <laughs> นวดแป้งจ้ะนวดแป้งไม่ใช่นวดแม่
อ๋อนวดแป้งโอ้โห อ๋อ
นวดแป้ง
นวดแป้งไม่นวดแม่
เอาเลย
นวดยังไงจ๊ะ
เอามือลงเลย
ขยับ
เอามือลง
จ้ะขยำเลย
มือขยำเลยค่ะ
ขยำ โอ้ยมันนุ่มมากเลยอ่ะ
จ้ะ นุ่มเลยนุ่มกว่าแม่ไหม
ผม ยังไม่เคยยังไม่เคยจับแม่เลยเนี่ยโอ้หนึบหนับอ่ะอุ้ยอุ้ยสนุกเหมือนกันนะครับเนี่ย
<laughs> นวดเป็นนะเนี่ย
ครับ
มาอยู่ประโดกได้เลยนะนี่น่ะ
ครับแม่ของจริงก็ทำไงอะ
ก็แบบนี้
อ๋อ
นี่เดี๋ยวก็เอาใส่ผ้าคูด
ครับ โอ้ยเคล็ดลับมันอยู่ตรงนี้นี่เอง อุ
นั่น้
ย
บีบเส้นลง
ครับ
หม้อ
โอ้ยมันเนียนมากเลยอะ
แล้วก็เอาใส่น้ำ
ครับ อ้าวหลังจากที่เราได้ขนมจีนนี้มาเราทำอะไรต่อแม่
ตอนนี้ก็จับเป็นหัว
จับเป็นหัว
แล้วก็วาง
ครับอันนี้เรียกว่าเป็นหนึ่งจับจับเล็กจับใหญ่ก็แล้วแต่เรา ทุกคนครับนี่คือขนมจีนที่เราบีบกันสดๆตอนนี้เลยเย้ แม่ผมขอชิมหน่อยได้ไหมขอชิมเลยได้ไหม
เอาเลยค่ะชิมเลยค่ะ
ตอนนี้กินได้ยัง
ได้
เหรอ เอาแม่แม่ป้อนซะหน่อยอะ ป้อนหน่อยอะ
จับยาวๆจับยาวๆเย็นลงมาจับยาวๆ
อร่อยไหมคะ
อุ้ย
เหนียวไหม
นุ่มเหนียวนุ่มอ่ะหอมด้วย อร่อยครับทุกคนครับ ทีเด็ดของเขาเนี่ยนะครับมันอยู่ที่กรรมวิธีในการทำแป้ง แล้วก็ความพิถีพิถันในการบีบแล้วก็สูตรต่างๆอะไรแบบนี้นะครับวัตถุดิบมันดีปุ๊บเนี่ยนะครับมันก็อร่อยได้ง่าย ๆ แบบนี้เลยนะครับและนี่คือขนมจีนบ้านประโดก
พอจะคิดเมนูออกแล้ว
ว่า
ไหนๆเรากินแกงแบบบ้านๆมาแล้ว
ครับ
วันนี้เราเข้าวังกันหน่อยดีกว่า
เฮ้ย
เป็นขนมจีนซาวน้ำดีไหมครับ
ใหม่กะทิชาวเกาะสูตรกะทิผสมน้ำมะพร้าวนี่แหละอรรถรสความอร่อย
ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่ครัวคลับอร่อยครัวของคนชอบกินนะครับผมตอนนี้เราอยู่กันที่อัมพลฟู้ด Co-Cooking Space พื้นที่สร้างสรรค์ของคนรักการทำอาหารกับเชฟเบลครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โหได้เจอเชฟเบลแล้วครับดีใจเสมอที่ได้เจอเชฟเบลอ่าเชฟครับล่าสุดผมไปเที่ยวที่จังหวัดโคราชมาแล้วผมไปกินขนมจีนประโดกมาอร่อยมากคือทำกันมาแบบ
อ่าฮะ
ยี่สิบสามสิบ ปีแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็แบบมันยังคงความ original อยู่
พอจะคิดเมนูออกแล้ว
ว่า
ไหนๆเรากินแกงแบบบ้านๆมาแล้ว
ครับ
วันนี้เราเข้าวังกันหน่อยดีกว่า
เฮ้ย
เป็นขนมจีนซาวน้ำดีไหมครับ
ขนมจีนซาวน้ำ
เริ่มกันเลยไหมครับ
ได้ครับได้ครับ
อันดับแรกเนี่ยเราจะต้องทำลูกชิ้นปลากายก่อน
เราต้องทำลูกชิ้นกันเลยเหรอครับโอเค
ใช่ไม่ยากไม่ยากไม่ยากแต่ว่าระหว่างนี้พี่นนท์ก็ตั้งน้ำไปครับเดี๋ยวผมขออนุญาตแกะสลักมะนาวนิดนึง
ตั้งน้ำเนี่ยครับ
ใช่ให้ให้เวลาเราเสิร์ฟจะได้แบบดูแกรมแกรมหน่อย
โอเคครับ
พี่นนท์เคยทำลูกชิ้นไหมครับ
ไม่เคยครับ
ผมก็ไม่เคยทำเหมือนกัน
โอเคเยี่ยมครับเดี๋ยววันนี้เราลองมาเปิดตำราพร้อมกันเลยนะครับเชฟ
จริงๆแล้วเนี่ยลูกชิ้นปลากรายเนี่ยมันเป็นอะไรที่ทำง่ายมากนะครับ
เชฟครับผมมีอะไรจะถามไหมครับเตาเปิดไงฮะ
แล้วทางนี้ครับ
โอ้ยเชฟทำไงดีครับ
เราปล่อยแรงไปก่อนก็ได้ครับแล้วเราค่อยลดทีละนิด มาอันดับแรกครับเราจะทำลูกชิ้นปลากรายกันก่อนอ่าใส่ถุงมือช่วยกันทำครับ
โอเคครับ
อันดับแรกเราจะปรุงรสมันง่ายๆเบาๆด้วยเกลือครับ
ครับอันนี้คือเนื้อปลากราย
ใช่เนื้อปลากราย
ครับ
ชอบเค็มก็ใส่ได้เลยแต่ว่าวันนี้เรา เราไม่ได้ต้องการให้มันเค็มมากนะครับ
ครับ
เราก็จะให้มันแบบหนึบๆหนับๆ เราก็จะต้องฟาดมัน
นี่แน่
นี่เพื่อให้มันเด้ง
ฟาดจริงจังนี่แน่นี่แน่
ต้องแรงๆครับ
โกรธเล่นๆของเชฟดูโกรธจริงเลยนะครับเนี่ย
มันต้องแน่นๆครับใช่ จับได้ครับเดี๋ยวเราจะไม่ได้กินกันเลย
โอเคเยี่ยมครับเกือบไปแล้วเทปนี้เดี๋ยวจบตรงนี้เลย
ใช่
นะครับ ประมาณนี้แหละเชฟอุ้ยมันก็ แน่นขึ้นนะครับ
ทีนี้เนี่ยเวลาเราจะทำลูกชิ้นนะครับ เวลาเรานวดเนื้อปลากรายมันจะต้องให้แน่นเราก็จะบีบรูดบีบรูด
อุ้ย step นี้น่าสนใจครับ
แล้วก็จับใส่แต่ตอนนี้น้ำยังไม่เดือดนะครับเราก็ยังทำไม่ได้แล้วก็จริงๆแล้วบางคนนะครับเขาจะไม่ได้ลวกเนื้อปลากรายลงไปในน้ำแบบนี้เขาจะต้มลงไปในกะทิเลยแบบตำรับโบราณโบราณแต่ว่าถ้าเรากลัวมันคาวเราก็ใช้วิธีนี้ก็ได้
โอเคอันนี้เราก็ทำให้มันถูกสุขลักษณะ
ใช่ อ่ะผมถอดถุงมือแล้วอันไม่สวยให้พี่นนท์ทำ
กดดันอีกแล้วอ่ะไม่เป็นไรครับไหนๆผมก็เป็นตัวแทนของคนทางบ้านนะครับเราก็ค่อยๆทำได้ปึ๊บ เราก็กดกลับเหรอ
ใช่อ่ะกดกลับพอได้ไซส์ที่พอดีตอนนี้เนื้อมันเริ่มแน่นแล้วพอได้ไซส์ที่พอดีเรากินแล้วเราก็เอาขึ้นได้เลย แจงร้อนเรียบร้อยต่อไปเรามาทำตัวน้ำกะทิหลายตำรับมากวิธีการทำน้ำกะทิสำหรับการกินขนมจีนซาวน้ำบ้างก็ใช้แค่กะทิต้มใส่แจงร้อนใส่เกลือนิดหน่อย
ครับ
ไม่ติดหวานบ้างก็ใส่ติดหวานใส่น้ำตาลนิดหน่อยเพื่อให้กินง่ายซึ่งวันนี้ผมรู้สึกว่ามันไม่มีอะไรถูกและไม่มีอะไรผิดผมจะทำในแบบที่ผมชอบกินแล้วกันคือใส่น้ำตาลหน่อยให้มันมีรสหวานเค็มมันตัดเปรี้ยวด้วยสับปะรดมะนาวอะไรอย่างนี้ดีไหมเอาแบบที่เราชอบดีกว่า
ครับ ดีครับ ดีครับ
และแน่นอนครับขาดไม่ได้กะทิชาวเกาะนั่นเองนี่
บอกเลยนะครับว่าติดบ้านทุกบ้านอยู่แล้วนะครับแล้วก็เราการันตีความอร่อยได้อยู่แล้ว
ที่เราเลือกใช้กะทิชาวเกาะเนี่ยเพราะว่าความเข้มข้น
ครับ
นัวมันแล้วก็กินแล้วแบบถึงเครื่องครีมมี่เต็มปาก
อ่า มันจุยซี่ครับ
มันจุยซี่ครับนี่จากนั้นเราก็เทกะทิลงไปได้เลยครับ
texture ดีมากครับสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนนะครับอยากจะได้กะทิชาวเกาะติดครัวเอาไว้นะครับก็สามารถไปซื้อได้เลยครับที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปนั่นเองครับ
อ่าหาซื้อง่ายครับแล้วก็ใช้ง่ายด้วย
ใช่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 
ปรุงรสง่ายๆครับด้วยน้ำตาลมะพร้าวแล้วก็เกลือ
อืม
ทีนี้นะเรื่องการปรุงรสไม่ค่อยอยากบอกส่วนผสมเท่าไหร่เนื่องจากว่ามันเป็นเรื่องของความชอบเนาะ
ครับ
ก็ปรุงได้เลยตามที่ตัวเองชอบ แต่ว่ากฎก็คือกะทิต้องห้ามเดือดแต่กะทิต้องร้อน
เทคนิคของการทำน้ำกะทิให้เป็นแบบที่เชฟบอกก็คือไฟอ่อนเลยล่ะปรุงรสให้เสร็จนะครับแล้วก็ค่อยๆเคี่ยวไป ได้ไหม
ผมชอบแล้วนะ
โอเคผมขอชิม อ๋อมันต้องเรียงประมาณนี้
ประมาณนี้อันอันนี้ความชอบ
โอเคโอเคโอ้ยมันค่อนข้างเจ้มจนนะครับเจ้มจน
เพราะว่ากะทิชาวเกาะนั่นเองจากนั้นเนี่ยเราก็จะใส่ตัวแจงรอนลงไปเลยครับ
ลูกชิ้นของเรานั่นเอง
โอเคเรียบร้อยครับจากนั้นเราก็จะตักเตรียมเสิร์ฟ
โอ้เป็นอันเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วครับง่ายมากขนมจีนซาวน้ำ เกือบลืมไปเลยครับกับวัตถุดิบสำคัญนั่นก็คือกุ้งแห้ง
เหรอครับ
ใช
เราต้องทำยังไงกับกุ้งแห้งครับ
่ อ่าเราต้องตำให้มันฟูครับขออนุญาตมอบหน้าที่นี้ให้พี่นนท์
ตำให้มันฟู แป๊บเดียวครับเดี๋ยวผมจัดการให้ครับเนี่ยผมใส่ใจ นี่เป็นไงแค่ลากครกมายังใส่ใจ
เดี๋ยวลองตำเพิ่มความใส่ใจเข้าไปครับนี่เอาแค่นี้พอครับ
ใส่ใจ
ตำให้เนื้อกุ้งแห้งฟูได้เลยครับใช้กุ้งแห้งเนื้อตำเท่านั้นด้วย
โอเคผมว่าได้แล้ว
กุ้งแห้งเราฟูเรียบร้อยแล้วครับ
หุยฟูจริงด้วย
จากนั้นนำกุ้งแห้งเนี่ยมาตักเสิร์ฟได้เลย
ครับ
เรียบร้อยแล้วครับกับเมนูขนมจีนซาวน้ำ
อุ้ย คุณผู้ชมครับผมขอบอกเลยนะครับว่าน่ากินมากน่ากินมากจริงครับทุกคนครับวิธีการกินเขากินกันยังไงอะเชฟ
เดี๋ยวเราจะคลุกตัวน้ำซอสกับเครื่องเคียงทั้งหมดนะครับ
ครับ เราลองชนชนสักหน่อยครับ
Cheers
เชียร์ครับ อืม
สดชื่น
อร่อยมาก อร่อยมาก โอ้ยผมไม่คิดว่ามันจะเข้ากันขนาดเนี้ย
เนาะแล้วมันจะมีความแบบ สดชื่นมันเลยเป็นของว่างไงครับ
อืม มันมีความหวาน ความเปรี้ยวนิดๆตอนปลายนะครับแล้วก็เหมือนกับเครื่องเคียงทุกอย่างเนี่ยมันมันคลุกเคล้าอยู่ในปากเรามันโอ้มันสมบูรณ์มากเลยทุกคนแล้วก็ เนื้อปลาของเรามันเด้ง
ผมรู้สึกว่านี่คือความอัจฉริยะของคนสมัยก่อน ในการคิดจะทำเมนูอาหารอะไรขึ้นมา
ครับผมและที่สำคัญนะครับคือขนมจีนของเรามันหนุบหนับ
เส้นมันแบบพอดี
ก่อนที่เราจะปิดรายการนะครับอยากให้เชฟให้กำลังใจหน่อยสำหรับใครที่เพิ่งเริ่มทำอาหารเหมือนผมอย่างเงี้ย
อ่า
สักหน่อย
ผมบอกทุกครั้งครับว่าอาหารไม่มีถูกไม่มีผิดแค่เราชอบแบบไหนเราก็ทำตามแบบนั้นอย่าไปโฟกัสกับถูกหรือผิดเอาที่เราทำแล้วมีความสุขทำแล้วคนกินมีความสุขแค่นี้พอละครับ
นี่แหละครับผมคุณผู้ชมครับและนี่คือความอร่อยของคลับอร่อยของเราในวันนี้นะครับวันนี้หมดเวลาของผมกับเชฟเบลแล้วนะครับสามารถติดตามได้กับรายการคลับอร่อยชุมชนของคนชอบกินนะครับทุกวันเสาร์ทาง PPTV HD ช่อง สามสิบหก นะครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
กินจริงชอบมาก
ลุย
เคล็ดลับคลับอร่อย by อำพลฟู้ด สำหรับคุณผู้ชมที่อยากทำลูกชิ้นปลากรายให้ออกมารูปร่างหน้าตากลมน่ากินแบบฉบับเชฟเบล วันนี้คลับอร่อยมีเทคนิคปั้นลูกชิ้นง่ายๆเองกับมือมาฝากกันค่ะ วิธีก็คือให้ตักส่วนผสมใส่มือ เอานิ้วโป้งและนิ้วชี้คอยบังคับ บีบให้เนื้อลูกชิ้นปลิ้นออกมา จากนั้นเอาช้อนจุ่มน้ำปาดลูกชิ้นลงไปในหม้อค่ะ
ตอนนี้เนื้อมันเริ่มแน่นแล้วพอได้ไซส์ที่พอดีเรากินแล้วเราก็เอาขึ้นได้เลย
เท่านี้คุณผู้ชมก็จะได้ลูกชิ้นกลมๆน่ากินแล้วล่ะค่ะ กลับมาพบกันใหม่กับเคล็ดลับคลับอร่อยเทคนิคที่จะทำให้คุณเข้าครัวแล้วมีความสุขมากยิ่งขึ้นค่ะ
ครูแขกครับไหนๆเราเราได้ออกทีวีแล้วครับครูถ้าลูกศิษย์ของเราดูอยู่อยากจะบอกอะไรกับลูกศิษย์บ้างครับ
ทำไมมาโรงเรียนสาย
<laughs> โอเคครูขอบคุณครับ